สวัสดีครับทุกคนนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peak Hub อีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตฉีกแนวนิดนึงวันนี้ไม่ได้เล่นเกมแต่อย่างใดนะครับวันนี้ขอมารีวิวหน่อยปกติก็ไม่ค่อยได้รีวิวอะไรเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้กระแสน้องเขาแรงมากนะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมเองนั่นคือขนมปังเลเยอร์ครับผม ขนมปังเลเยอร์ที่พูดถึงเนี่ยมันมีหลายแบรนด์มากๆนะครับวันนี้เนี่ยผมเลยจัดมานะครับผมทั้งหมด ห้า แบรนด์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราสามารถ search หาใน Shopee ต่างๆมีหลายรสหลายอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันไหนมันอร่อยสุดอันไหนรสชาติเป็นยังไงประมาณไหนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับผม ไปได้เวลาแล้วนะฮะได้เวลาแล้วผมขอเปิดด้วยตัวใหญ่ก่อนแล้วกัน เขาบอกว่าตัดปุ๊บกลิ่นต้องแบบพวยพุ่งขึ้นมาเลย ผม ตัวนี้ที่ผมซื้อมานะตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทแต่บางมันไม่เท่ากันนะบางร้านใน Shopee มันก็อาจจะบวกลบเนาะแพงบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่เอาอยู่ที่เนี่ยร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ อุ้ย
หอมไหม
อ๋อนี่ท่านผู้ชมมันมันเป็น layer แบ่งมาชัดเจนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปอุ่นทีเดียว
อืม
เขาบอกว่าเนยนี่ฉ่ำๆเลยข้างในโอเครสต่อไปดีกว่า มินิของเราบอกอันนี้รสนมนะฮะเขาบอกว่าอันนี้อันนี้จะเป็นนมเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นนมแบบเข้มข้นหน่อย
เนาะหอมเนย
อืมเฮ้ยทำไมขนมปังเขามันหอมจังเลยคือขนมปังบ้านเราก็มีหลายรสนะแต่มันไม่ได้หอมแบบเนี้ย
อืม
แต่หนูไปดูวิธีทำมาโหมันยากมากเลยค่ะ
โอ้
แล้วตัวไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นี่ราคาเท่ากันครับ
ไม่เท่ากันนะจริงๆเดี๋ยวต้องบอกงี้ก่อนดีกว่าตัวใหญ่เนี่ยผมซื้อประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับส่วนปอนเล็กเนี่ยจะเป็นรสนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยราคาที่ประมาณสามสิบห้าบาทต่อหนึ่งถุงเนาะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้เขาบอกว่า rare item ตัวเข้มข้นเลยเขาบอกเข้มข้นมากๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ถุงละห้าสิบบาท โอเคต่อไปเรามาดูอันนี้รสเนยจ้า อุ้ยอันนี้หอมกว่าถ้าสังเกตด้านข้างนะครับมันจะสีออกสว่างสว่างจะไม่เข้มเนาะคิดว่าเนยน่าจะเต็มอยู่ข้างในแน่เลยเดี๋ยวต้องมาดูกันตัวนี้ ต่อไป อันนี้รสเนยเหมือนกัน แต่คนที่เห็นแต่ที่เขาเห็นบ่อยอ่ะเขาบอกว่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ อ๋อ น่ากินครับดูสี เดี๋ยวต้องลองอุ่น เขาบอกอุ่นและ Amazing โอเค ต่อไปอันนี้ครับตัวชูโรงของเราตัวเข้มข้น แต่สีมันดูเข้มข้นจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวอยากให้ดู texture ด้านบนมากเลยอ่า ผมชอบตัวนี้สุดละกลิ่นกลิ่นไม่จะบอกว่ารสนมอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะกลิ่นเนยก็ชัดนะฮะตัวนี้ไม่รู้นะผมชอบสุดละจริงๆอ่ะนี่เลยแบรนด์นี้นะฮะแล้วก็อยากให้ดู texture ด้านบนเขาดูเป็น toast จริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบขนมปังแบบ อย่างนี้จริงๆ ค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนี้ทีมงานเตรียมน้ำส้มสายชูให้เราแล้วนะเดี๋ยวกินขนมปังกับน้ำส้มสายชู
อีกแล้วเหรอมันยังมาหลอกหลอนอีก
โอเค <laughs> โอเคถ้างั้นนะครับผม ดมกันมาพอแล้วนะฮะขอกินบ้างดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเวฟสักแป๊บหนึ่งไป อุ่นเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะตอนนี้คือหอมฟุ้งทั่วบริษัทเลยนะฮะขออนุญาตไม่รีรอชิมตัวนี้ก่อนนะครับผมชิมตัวใหญ่ก่อนเลยนะอันนี้ที่หาซื้อกันได้ง่ายที่สุดนะครับเป็นซองลูกบัวนะ เดี๋ยวขออนุญาตดีกว่าเดี๋ยวให้ผู้ชมดูก่อนผมไม่เคยดูโอเคหนึ่งสองสาม โอ้โห เนยคุณผู้ชมดูเนยดูเนยแล้วโอ้โห
อืม
เฮ้ยหอมมาก
ข้างในมันดูเหมือนแบบปุยนุ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ดูสิ
ปุยนุ่นนะ
เฮ้ยมันเป็นแผ่นจริงๆมันเป็นแผ่นสุดเลยสุดๆมากเดี๋ยวผมขออนุญาตลองก่อนแล้วกันนะกว่าจะลองแบบไม่ได้เป็นแผ่นเหมือนเขานะฮะ ขอชิมก่อน อืม อ่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึง <laughs> ไม่อะไรกินกับอะไรมันอร่อยในตัวมันเองอยู่แล้ว เนยเข้มข้นมากอ่ะทีมงานลองครับทีมงาน
ลอยเป็นชั้นเลยนะ
ใช่
อุ้ยอุ่น
คุณมอสต้องชอบ
ๆอืม
เนาะหอมมากอ่ะและที่สำคัญ
แค่นี้
คือเขาไม่ใช่เอาเนยมาโปะแล้วจบนะคือเขาทาทุก layer จริงๆมันมีมันมีเนยในทุกๆ layer จริงๆนะครับเนี่ย
อืมหอม
หอม
หน่อยค่ะ
อร่อยเลยอ่ะ ไปตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ ตัวไปที่สองนะฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็นรสนมวัวฮอกไกโด ตัวนี้นะครับคือด้วยความที่มันเป็นตัวเล็กเนาะจะได้เป็น layer หรือเปล่านะ ว้าบ
โอ้ยนี่สวย
เฮ้ย ใช่ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตชิม โอ้แต่ texture มันจะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตฉีกให้ดูอีกรอบนะ texture มันจะฟูๆหน่อย เนี่ยสังเกตว่า texture มันจะไม่ได้เนียนเหมือนตัวที่แล้วมันจะเป็นฟูๆหน่อยอย่ากระนั้นเลยนะฮะเรามาชิมกันดีกว่า อืมมันมีความมันมีความเป็นนมมากกว่าแต่ความหอมหรือรสชาติแน่นอนว่ามันสู้ตัวเนยไม่ได้นะผมบอกเลยถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ว่ารสชาติมันจะไม่ได้เข้มเข้มข้นเท่าตัวเนยนะครับพอได้พอได้คุณมอสอ่ะ
อือหือ ยังไม่ได้กิน โอ้ยตัวก่อนหน้านี้หอมกว่าเยอะเลยครับ
เออ จริงๆผมถ้าถามผมนะ ตอนนี้นะปัจจุบันนะ ผมยังชอบตัวนี้อยู่ตัวใหญ่อยู่ เนี่ยถ้าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดู texture เห็นไหม อันนี้คือ texture ของรสรสที่เป็นเอ่อรสนมนะฮะ อันนี้คือ texture ของรสที่เป็นรสเนย ดูผิวเนี่ย texture ต่างกันชัดเจนมาก อันนี้จะมีความชุ่มเนยกว่า ผมยังชอบตัวนี้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน อ่า บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรสเนยเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เนยปะวะอ่านเถียงไม่เก่งด้วย ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าสีสันมันดูน่ากินกว่าใครเพื่อนเลย สีเขาจะดูแบบว่าสีแบบน้ำตาลอ่อนๆนะ เรามาดูพร้อมกันเลยว่าจะประมาณไหน ฟึบ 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 อืม คาดว่าจะเหมือนตัวที่แล้ว <laughs> คาดว่าจะเหมือนตัวที่แล้ว อยากกันนั้นเลย ขออนุญาตชิม อืม สำหรับผมนะ ตัวเนี้ย texture จะเหมือนตัวเมื่อกี้เลย เหมือนตัวนมเลย แต่ว่ากลิ่นนะจะออกไปทางเนยทางนี้ แต่รสชาติผมรู้สึกว่ามัน มันเบาอะ รสชาติมัน มันแอบจืดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางทีมงานลองดู ฉีกสักรอบ อืม อืม
แต่อันนี้ฉีกมาแบบดีนะครับ
อืม ใช่ อันนี้ฉีกดี แต่ผมรู้สึกว่ามันยัง ไม่รู้ตัวนี้เป็นที่หนึ่งในใจฉัน <laughs> อันนี้มันเหมือนขนมปังปกติป่ะ
กลิ่นไม่ชัดเลยครับ
เอ้า
ใช่
แต่หนูว่าแบบ texture มันดีกว่าไอ้สองตัวแรกสองตัวเนี้ย
เหรอ
จริงเหรอ
สองตัวเล็กๆที่กินมันดูหยาบๆดูแต่อันเนี้ยมันดูเนียนๆหน่อย
แต่ อืมแต่ว่าผมมาสังเกตอย่างหนึ่งก็คือไอตัวที่สองกับที่สามเนี่ย ไอ อะไรอะกันบูดเหมือนกันเลยอาจจะมาจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่า
<laughs>
เออมาเหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่
เราเราไป
ใช่
หนึ่งสองสาม
เปิดโปงความลับเขาหรือเปล่าเนี่ยนะ
<laughs>
แต่ต้องมาดูอีกทีเพราะไม่แน่ใจว่าไอตัวที่เป็นตัวที่เป็นตัวเล็กเนี่ยบางทีด้วยความที่ไซส์มันเล็กอะนะครับ texture มันเลยอาจจะได้แบบรูปแบบนี้เท่านั้นหรือเปล่าเนาะยังไงเราไปเหลืออีกสองอันเราไปดูดีกว่าประมาณไหน ต่อไปครับ ตัวต่อไปจะเป็นอันนี้เป็นรสเนยเหมือนกันครับเดี๋ยวนะ ใช่ใช่ตัวนี้จะเป็นรสเนยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองอันนี้สีแอบเข้มเว้ย
อืม
ข้างในอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตฉีกโชว์สักนิดนึง มับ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 ชิมเลยดีกว่าอย่างนั้นเลย อืม ถ้าตัวนี้สำหรับผมรู้สึกมันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเดี๋ยวให้ทีมงานลองดู มันคือตัวนี้ใช่ มันคือตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันปกติอ่ะมัน
โหโห
มัน
โห
มัน
ฉีกยากนะครับตัวนี้
อืม ผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างกับฟาร์มฟาร์มเฮาส์บ้านเราเลย
เฉยๆครับ
ใช่ไหม
อันอันแรกยังดีสุด
เนาะ เนาะอันแรกยังดีสุด มาที่ตัวสุดท้ายอะตัวนี้ผมตื่นเต้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่ค้าบอกผมว่าตัวนี้เนี่ยคือตัวเข้มข้น เขาใช้คำนี้นะ เข้มข้น เขาบอกว่าเข้มข้นกว่าตัวใหญ่อีก เป็นไซส์เล็กจริงแต่สูงกว่าชาวบ้านเขา ทั้งเนยทั้งนมเน้นๆ ดูพร้อมกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง เป็นไง เฮ้ยดูดีอยู่นะมีความเนยอยู่
หูสีแบบ
ดูเหลืองอ่ะ
ฉ่ำ
นะ เออสีมีเนยนะ เดี๋ยวขอชิมเลยดีกว่า โหมันมีความเนยสูงมากเลยว่ะเนี่ย อุ้ยหอม คุณมองพี่อ่ะ เฮ้ยตัวนี้หอม
ๆดีสุดตั้งแต่กินมาในเนี้ย
เอออันนี้ดีสุดเลยอ่ะ แล้ว texture ข้างในเนี่ยผมขออนุญาตให้ดูอีกที คือแบบว่ามีความฉ่ำเนยจริงๆอ่ะ มันก็จะเหมือนกับตัวใหญ่เลย แต่เผลอๆอาจจะฉ่ำกว่าตัวใหญ่ก็ได้ อันนี้มีความหวาน มีรสชาติ มีกลิ่น ผมว่าตัวนี้ดีสุด
ใช่แล้ว texture ขนมปังคือนุ่ม
ผมแนะนำกลางรายการเลยแล้วกันนะ <laughs> ยังไม่ได้สรุปเลย ชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
ดีครับ แต่ผมชอบสองตัวนี้นะ มาจากที่เดียวกัน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เลยโรงงานเดียวกัน
เดี๋ยวก็หลังจากที่กินกันแล้วพร้อมกันนั่นแหละฮะ แล้วก็กับทีมงานช่วยกันกินช่วยกันดมช่วยกันอะไรต่างๆนะ ผมมองว่าถ้าถามผมนะ ให้ตัวนี้อันดับหนึ่ง อันนี้อันดับสองคือชิ้นใหญ่เนาะ ถ้าเป็นอันดับสามเนี่ยผมให้ตัวนี้ ส่วนสองตัวเนี้ย <laughs> ผม ผมว่ามันยัง
ไม่ได้คุณเบิ้ลอันดับสามเนี่ยคุณเบิ้ลต้องเอาอันนี้มาด้วยเพราะว่ามันมาพร้อมกัน
ใช่ <laughs> อย่างแรก
ใช่
โอเคถ้างั้นก็คนที่สนใจที่จะซื้อนะครับ ก็ช่องทางเดี๋ยวนี้มีเยอะมากเนาะ เพราะว่าน้องก็ค่อนข้างค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควรนะปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิดจะสั่งใน Shopee ก็แนะนำว่าให้ดู detail มันดีๆเนาะ เพราะมันมีหลายตัวหลายไซส์แล้วก็หลายยี่ห้อนะครับ ชอบแบบไหนก็ลองไปดู range ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ละกัน let's say นะครับลองไหมเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรายังไม่จบ เรายังไม่จบกับขนมปังทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่จบเพราะอะไรยังไงแบบไหน ไปติดตามต่อใน อี พี หน้านะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาด อี พี หน้าว่าเราจะทำอะไรกับขนมปังตรงนี้ รบกวนทุกท่านช่วย subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ Peak Hub นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ไงผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย